ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับปีเช่นเคยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Blue Archive นะฮะก็ในวันนี้เป็นคลิป Blue Archive ที่เปิดสุ่มกาชาเป็นคลิปแรกก็สวัสดีปีใหม่กันด้วยกันทุกคนด้วยนะครับก็ไม่ได้ลง Blue Archive มากี่เดือนแล้วประมาณสักเกือบปีไหมถ้าจะไม่ผิดก็เกือบปีอ่ะ ถามว่าทำไมเกือบปีไม่มีเวลาจะลงก็บอกกับว่าไม่มีตัวไหนที่มันน่าสนใจแค่นั้นเองมีช่วงหนึ่งที่ผมกลับมาแล้วก็เล่น Blue Archive แล้วมีตัวละครที่ผมอยากได้มากก็คือชิโรโกะกับโฮชิโนะซึ่งถามว่าตัวไหนดีกว่าก็คือตามปกอ่ะถ้าปกตัวไหนดีก็ตัวนั้นที่ต้องได้ประมาณนั้นซึ่งผมมันอยากได้ตัว มิกะด้วย ซึ่งในมิกะนั้นผมก็อยากได้เหมือนกันคือในตู้มีตู้ชิโรโกะ มีตู้ชิโรโกะกับโฮชิโนะเพชรตอนนี้มีประมาณ 27,000 ก็สุ่มประมาณได้16หรือ17นี่แหละ16 17โลเนี่ยบวกกับตัวเนี้ยบวกกับ10อ่ะก็คือประมาณสัก17โล ซึ่งที่ผมอยากได้คือชิโรโกะร่างตอนโตมากก็คือถามว่าดีไหมก็ดีอยู่ดีมากดีมากลุงโฮถามว่าดีไหมก็ดีเหมือนกันดีทั้งคู่ก็คือในเซิร์ฟยุ่นหรือเซิร์ฟญี่ปุ่นอ่ะคือ2ตัวเนี่ยมันจะแรงที่หายเลยแรงมากตัวดีด้วยคือถ้ามึงได้ตัวไหนถ้ามึงได้ชิโรโกะกับได้โฮชิโนะมันก็ดีเหมือนกันมันดีทั้งคู่แหละประมาณนั้นอ่ะแต่ถามว่าอยากได้ทุกตัวไหมก็อยากได้ทุกตัวเดือน170เนี่ยไม่รู้น่าจะมีอ่ะโอเคเราจะมาไม่พร่ำแพร่มทำเพลงอะไรก็ ตอนนี้มีตั๋วฟรี10ใบกับตั๋ว1โลเอ้ยไม่ใช่ตั๋ว1โลตั๋ว10เปิด10ครั้งกับตั๋วเปิด1ครั้งโอเคเราจะไม่พูดอะไรเราจะเริ่มเลยแล้วกันภายใน3 2 1โอเคไป ขอลุงหน่อยนะโอเค มาครับอารูน่าครับอารูน่า ลุงหน่อยครับ โอ้โหไม่ลุงไอเวน มันจะมีผลตอนรับเซนนี่ต้องเซ็นหน่อยดิ โอ้โอเคถือว่าซอฟ ถือว่าเปิดมาได้ดีโอ้ยเจี๊ยตื่นเต้นอ่ะ <laughs> อยากได้ชิโรโกะบ้างอ่ะ คือถ้าถามว่าได้ชิโรโกะ ถ้าได้ชิโรโกะกับโฮชิโนะถ้าได้2ตัวอย่างหนึ่งคุ้มไหมคือคุ้มแล้วตอนเนี้ยแต่ถ้าตู้มิกะออกมาไอ้เหี้ยออกตู้มิกะแล้วได้ในตู้ของโฮชิโนะโอ้แม่งดีจริงไม่ใช่ดิคือประมาณเราสุ่มตู้ชิโรโกะแต่ได้มิกะในเลนนั้นอ่ะโอ้โหถือว่าดีจัดอ่ะเรามาดูข้อมูลกันที่อัตราที่ได้รับมาดูว่ามีมิกะไหมในชิโรโกะนะครับผมถ้าเปิด10ครั้งโอกาส drop แม่งสูงก็คือมิกะโอเคมีมิกะด้วยอัตรา rate ประมาณ 0.15% โอ้ 0.15% ก็ถือว่าก็แรงอยู่นะ3ดาวขอให้ได้สักตัวหนึ่งก็ภูมิใจแล้วอ่ะมาแล้วครับ10โลแรกที่เราใช้เพชรเราฟังมาตั้งนานจัดไปครับผม ลุงหน่อยครับ ลุง โอ้โหฟ้าฉ่ำเลย เอาให้กูตื่นเต้นหน่อยเอาให้กูตื่นเต้นหน่อยดิ โอ้โห โอ้โหทองเลย
レッドウィンター連邦学園
อุ้ย ก็ได้โมมิจิก็ดีแล้ว
ミレニアムサイエンススクール。
ก็แรงอยู่
黒見セリカよ。
เซเลกะครับ
少女を美しくするのは
อุ้ย ได้อุทหะด้วย
本の中の物語のように
โอเคเราข้ามแล้วกัน ถือว่าแรง
私たちの物語が始まり
ตัวม่วงด้วยนะถือว่าดีก็ดีอยู่30
ます。
โลมา ไอ้เหี้ยขอลุงหน่อยให้กูแบบภูมิใจหน่อยนิดนึงได้ไหม ไม่ได้เลยว่ะเฮ้ย ถือว่าไปด้วยดี ซึบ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 โอเค ลุงไม่ลุงไอ้ โอ้โห
試練が怖い時、
อยากได้
苦難に負けそうな時、
ชิโรโกะมาหน่อย คือต้องการมากตอนเนี้ย
私が一緒に立ち向かってあげましょう。
อ่ะ ต้องมาหน่อยต้องมาหน่อยจ้าชิโรโกะต้องมาแล้วจังหวะนี้ จัดไป40 โล มากระตุกกระตุกนิดนึง ไม่รอด ไอ้เหี้ยเฮ้ยออกหน่อยได้ไหม ฮะ ออกมาหน่อยได้ครับโอ้โห ไม่รู้
怪我をされた方はいらっしゃいま
กูข้าม แล้วกูข้าม ไปวะ วากาโมะโอ้โหถือว่า
ようやく見つけました。もう逃がしませんわ、あなた様。
ก็ ได้อยู่นะวากาโมะ
もう私のおそばから
40 โล
離れないでくださいね。
ก็ได้อยู่วากาโมะดีดีถือว่าแบบว่า ค่อยๆแบบเย็นลงนิดนึงเพราะว่าถ้าสุ่มไปไม่ได้เลยมันรู้สึกแบบใจแปลกๆอันนี้เราให้มาคือโอเคถือว่าดีแล้วขอชิโรโกะ เป๊ะเลย10ตัวออกอ่ะ10 โล มากูขอ ชิโร่ แล้วมันมา แล้วมันมา มันมาแล้ว มันมาแล้วใช่ไหม ใช่ไหมโอ้โหอันเดียว
ごきげんよ
กูข้ามเลย
う。こっちの言葉の方がより自然かもです。はじめまして。
โอ้โหได้เอมิจัง ได้เอมิจัง เฮ้ย ลุงหน่อยลุงแบบ ลุง50 โลแล้ว60 โลต้องลุงเลย60 โลมึงต้องลุ้นให้ได้ใช่ไหมชิโรโกะ ฟ้าเลย โอเค 14,000แล้ว60 โลแล้วยังไม่ได้5เลยอ่ะโอ้เราไปไกลมากนะจัดไป 12,000 2,000 1,200 เพชร จงลุง ไม่ลุง เข้าใจ limited มันออกยากหน่อยไง โอ้โหได้2ตัวนี่คือดีแล้วเหรอฮะ ไม่ออกด้วยโอ้โห โอ้โหสัตว์เอ้ย
最高のご奉仕を。
70 โลแล้ว70 โลแล้วเพื่อน มาหน่อยอ่ะชิโรโกะมันหาหน่อยนะมาหน่อยมาหน่อย มาหน่อยนะอาโรน่าจังกูขอละ โอ้โห ไม่ลุงเลยเหรอไม่ลุงเลยเหรอฮะ ไม่ลุงเลยเหรอ โอ้
小さいからってなめないで。
ไม่ลงเลยอ่ะ
将来性はものすごいんだから。
80 โลแล้วไอ้เชี่ย90โลมา90โลก็ต้องมาแหละไอ้เชี่ย ลุก มันมานะปั๊บ ให้มาได้อย่างนี้กูขอ2ใบ กูขอ2ใบ โอ้โหมือกูสั่นแล้วตอนเนี้ย โอ้โหแล้วไปเลิกด้วยสัตว์ แล้วปล่องมาเป็น อย่าบอกนะ
アビドスの砂狼シロコ。
ชิโรโกะมาแล้วครับผม
うん。
โอเค
またよろしくね、先生。
ในที่สุด ได้สักทีชิโรโกะกลับ
説明や解説が必要な
เราได้ประมาณสัก
ら私に任せてください。
90โล ก็ถือว่าดีถือว่าดีถือว่าดี90โลก็ถือว่า ได้แล้วโอเคถ้าเราสุ่มชิโรโกะแล้วเราต้องสุ่มตัวมิกะดิรออะไรอะเราอยากได้มิกะมาตั้งนานแล้วไงใช่ปะ เราเอาขอไปแบบเกลือๆก่อนเดี๋ยว มันมี5ใบเลยเหรอวะอุ้ย เอานั้นเอาไว้เป็นอันสุดท้ายแล้วกันโอเค ขอมิกะหน่อยนะ กูขอมิกะ ลุงหน่อยลุงนะ ไม่ลุง ไม่เป็นไร โอเค2ใบอ่ะ <laughs> 2ใบนี่คือทอง2ใบใช่ไหมโอ้โหทองอย่างเยอะ
ミレニアムサイエンススクール所属、音瀬小玉。
โอเค 100 โลแล้ว
先生の声が聞こえたので、
ก่อนจะ 100 โล ก่อนจะไปขึ้น10 โลอ่ะ
ここに来ました。
เราไปกด ตัวละโลก่อน ถือว่าแบบ อุ่นๆให้อุ่นเครื่องให้ก่อน น่าลุงโอ้ยลุงไม่ลุงไอ้เวน โอ้โหไม่ลุง ไม่ลุงโอ้ยแต่ เริ่มออกทองแล้ว
最高のご奉仕ありが
ออกทองแล้วลุงหน่อยดิท้ายตัวเดียว ตัวเดียวจังหวะนี้มันต้องดีใช่ไหมอโรน่า โอเคตัวเดียวหมดแล้วเหลือแต่ตู้10 โล
音瀬小玉えたので、ここに来ました。
9,990 โอกาสสุ่มก็ประมาณสักอีก ไม่6ก็7โล โอเค6โลสุด6โลกับ6โล7หรือ7โลสุดท้ายเนี่ยจะไม่ได้แล้วเอาโอเคไป200เพชรเอ้ยเหมือน 1,200 เพชร ขอมีกะหน่อยครับ แล้ว จังหวะนี้ต้องมามีกะ ตัวกูที่ต้องการ มาหน่อยครับ โอ้โหแผ่นที่สอง แผ่นที่สองไม่ต้องข้ามแล้ว
ごきげんよ
ทินิตี้ อาบิดอสใครอะอย่าบอกลุงโฮ เฮ้ย
う。いやー、大ごとになっちゃったね。
เฮ้ย โฮชิโนะ
これは
คอมแบทไอ้เหี้ย
おじさんが出なきゃいけないね。
ตุ่มตู้สุ่มตู้มิกาจะได้ลุงโฮอ่ะ <laughs> ผมชอบพูดเหมือนกันอ่ะ เฮ้ย
ご主人様と一緒に
ไอ้เหี้ย
楽しい一日を始めちゃおう。
โอ้โหถือว่าคุ้มแล้วไม่ได้มิกะไม่เป็นไรแต่กูต้องการจริงๆกับตอนเนี้ย มิกะ กูขอ อาโรน่า กูขอรู้อีกทีนึงไม่ลุง โอ้ย โอ้โหไม่ลุง โอ้โห
説明や解説が必要なら。
ตอนเนี้ยได้ลุงโฮกับได้ชิโรโกะถือว่าภูมิใจแล้วต่อไปคืออยากได้มิกะ rate drop ก็คือประมาณ 0.15% อ่ะก็ถือว่าเยอะถือว่าเยอะอยู่แต่ชิโรโกะกับลุงโฮได้แค่ 0.7% เองอ่ะ มันต้องมาเยอะหน่อยใช่ไหมลุงอาโนน่า ลุงอีกแล้วอีกเวนเอ้ย มิกะขอหน่อยครับกูขอ2ใบ แล้วมาจริงไอ้สัตว์2 ใบไอ้เหี้ย
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
ไม่ต้องข้ามแล้วกดข้ามเลย โอ้โห วากาโมะแน่นอนไม่ใช่วากาโมะ แต่เป็นตัวที่
こんにちは。大野
ซุคุโยะ
つくよです。
โอเคมา โรงเรียนนี่เหรออย่า
今回は
สบกี้ไอไกไอ
ガイドだよ。
โอ้โหมา2ตัว
修行も。
ลุงเยอะแล้วเนี่ยลุงเยอะแล้วเนี่ยโลน่า กูว่าแต่แม่งกูขออีก3โลสุดท้ายขอลุงหน่อยได้ไหมอารุณา ไม่ลุงว่ะเฮ้ยอยากได้มิกะจะขาดแล้วตอนนี้
試練が怖い時、
<laughs> ตอนนี้อยากได้มิกะจะขาดแล้ว
苦難にそうな時あげましょう。
กูอยากได้มิกะภายใน 5,000 นี้ต้องได้มิกะกูขอ กูอยากได้มาตั้งนานเลยใช่ไหมอารุณา เฉย โอ้โหไม่ลุงด้วย อะไรอะครับเนี่ยแต่ rate drop ออกยากมากอะเฮ้ย
いつでもおっしゃってください。
อีก2โลอ่ะอีก2โลสุดท้ายอ่ะเอ้ยเชีย กูขอละ ลุงอารุณาลุงกูขอลุง เฮียละไมตกไอ้สัส กูชอบตบมืออ่ะไอ้เหี้ยกูขอ มิกะ ใบเดียวช่างแม่ง
小さいからってなめないで。
3 2 1
将来性はものすごいん
โอ้โหไอ้ซายะมหาปองไอ้สัสเอ้ย
だから。
โอ้โหไอ้เหี้ย มึงอีกแล้วนะไอ้เหี้ยมึง โลสุดท้าย ต้องมาแล้วครับ มิกะกู ขอลุงกูจะปิดตา แม่งเอ้ย ปลา
でね先生。
โอ้โหไอเวน
顔が怖いってよく言われるんだ。
ยังเหลือเท่าไหร่อุ๊ย อ๋อโลสุดท้ายนี่ว่ะอ๋อ80 180โลโอเคถือว่าดีตู้นี้ต้องมาแล้วครับผมจังหวะนี้ใช่ไหมอรุณนะลุงหน่อยครับ โอ้โหแล้วลุงจริง แล้วลุงจริง กูขอ2ใบ 2ใบ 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 โอ้โห
試練が怖い時、
จังหวะเนี่ยคือต้องลุ้น
苦難に
กูขอมิกะ
いやー、大ごとになっちゃったね。
ก็ ถือว่าดี
これは
ก็ถือว่าดี
おじさんが出なきゃいけないね。
ก็ได้ลุงโฮเบิลก็ดีถือว่าดีถือว่าดี โอ้ย ถือว่าดีถือว่าดีโอเคตอนเนี้ยขาดประมาณสักอีก25โลคือได้มิกะจริงๆแหละคือตอนเนี้ยได้มิกะรัวแน่นอนแต่กูไม่มีเอาไว้ค่อยคลิปหน้าภายใน25โลเนี่ยออกแน่นอนถ้าไม่ออกก็กูแลกได้อะตอนเนี้ยโอเคเรามาสรุปเลยละกันก็เราได้ตัวอะไรบ้างก็ได้วากาโมะซึโคโยะซึบากิโอชิโนะ2เบิลแล้วก็ชิโรโกะเทเลสก็5ตัวนี้ถือว่าคุ้มไหมสำหรับผมก็คุ้มได้ลุงโฮกับได้ ชิโรโกะมา2ตัวก็ถือว่าดีแต่ที่กูอยากได้จริงๆคือตูมิกะอยากได้มิกะมากตอนเนี้ยถามว่าอยากได้มิกะทำไม มันแรงครับผมถามว่ามันไม่ได้แรงเยอะมากทีอ่ะตามใน community ที่บอกที่เราถามรุ่นพี่ถามอะไรพวกนี้เขาบอกถามว่าแรงไหมมันก็แรงอยู่แต่ว่า2ตัวเนี้ยโฮชิโนะกับชิโรโกะอ่ะมันก็ แรงอยู่อ่ะถือว่าดีถือว่าดีอยากเติมอ่ะ
あっさりと終えられましたね。
ขาดอีก1,000 กว่าเพชรอ่ะแต่ว่าเรามีอีเวนต์หนึ่งก็คืออีเวนต์ของบันทึกกิจกรรมแล้วทีเนี้ย
こんにちは、
มันมีภารกิจแนะนำแล้วภารกิจแนะนำเนี่ยมันมีตั๋วฟรีคือตั๋ว10
先生。
โลฟรีๆเลยแต่ว่าเราต้องทำภารกิจให้ครบก่อนให้ครบ100ก่อนก็ถือว่าโอกาสที่ได้มิกะโอกาสที่ได้มิกะสูงมากก็คือการ
おかえりなさい、
ก็คือ
先生。一緒にこれま
ถ้าเราสุ่มไปอ่ะเราไม่ได้ไม่เป็นไรเว้ยแต่การันตีได้แน่นอนก็คือมิกะคือต้องได้แล้วก็คือรอเพชร login ก็200วันเอ้ย200เพชรต่อวันหนึ่งก็ถือว่าดีอยู่โอเคก็ เห็นว่า ชิโรโกะมันมีร่างหนึ่งกับร่างสองว่ะเยดโดแต่ว่ามันต้องอัปเกรดปะไม่แน่ใจว่ะเฮ้ยชิโรโกะดิต้องได้ชิโรโกะคลิปนี้เป็นชิโรโกะไง
大きくなったかも。
ขอโทษนะลุงโฮโอ้โหเหลือ56 เพชรอ่ะโอเคถือว่าดีมันดีอ่ะดีหมดอ่ะถ้าอันนี้ถือว่าเป็นบทเรียนจริงๆเลยว่า
身長のことだよ。シリコ先生。
คือเราไปสุ่มตัวละครก็มีตัวละครหนึ่งที่เราสุ่มมาได้อีเวนต์ล่าสุดนี่โมเอะ ซึ่งโมเอะเนี่ย20โลเอง <laughs> และไอที่เป็น20โลอ่ะก็คือตั๋วฟรีกับเพชร1,200โอ้โหถ้าไม่ได้สุ่มตัวโมเอะไม่เป็นไรเว้ยแต่เรามันความโลภของเราอ่ะอยากได้มากคืออยากได้มาตั้งนานคืออยากได้ทุกตัวมากคือกูเป็นคนโลภอ่ะถ้ากูไม่ได้สุ่มโมเอะนะมิกะออกแล้วนี่พูดจริงมิกะออกแน่นอน 100% คือการันตีเลยอ่ะครบ200โลปั๊บแลกได้อ่ะแต่ว่าโอเคไม่เป็นไรเอาเป็นว่าถ้าเพชรมีเดี๋ยวอัปเดตทีนึงถ้าเพชรมีเดี๋ยวจะเปิดสุ่มตัวมิกะที่มันจะสั้นแน่นอนแหละสาว่าใช่ก็รอดูในอนาคตข้างหน้าว่าเราจะทำแบบไหนมิกะโอเคก็จบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะผมไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับผม EP หน้าอาจจะเป็นอะไรก็ติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ See you again next time ไว้เจอกันครับผม